หาดทรายยังสวย รายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีฉันแต่ ทำลายเท่านั้น รักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
เรามาถ้าเรียกพี่นั่งเครื่องมาเลย ลุก ถ้าเราเรียกนะ พี่นั่งเครื่องมาเลย แค่ไข่มุกหมดเลยนะ เนี่ยความสุขเนี่ย เงินแหลนเงินล้านซื้อไม่ได้นะ ค่าตั๋วแค่ 2 วันเองมาได้นะ เนี่ยพี่ดูดิ ไม่ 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 ให้พี่พูดดู
อย่าไปคิดนะ อิจฉา กินลิ้นเยอะ คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
ไปร้องเพลงผมอย่ากอดมากเลย
จากวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น
ร้องด้วยดิ
มีแต่ข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง แต่ยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวย รายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน แต่เธอเท่านั้น มีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
ลุง ลุง
สามารถดังทรายอยู่คู่ทะเล
เฮ้ย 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 เอาไลฟ์ ไลฟ์ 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 ไลฟ์